ก็วันนี้นัดกันที่แม็กค่ะหน้าโรงเรียนแล้วก็ติดรถมาด้วยกัน
วันนี้นะครับผมเราจะมาติวหนังสือกันที่บ้านมิว หนังสือก็เดี๋ยวจะมีพี่มาสอนให้ครับผมแต่ว่ายังไม่รู้นะว่าเป็นใครเดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นข้างใน เดี๋ยวเข้าไปรอข้างในกันก่อนดีกว่านะ
สอบกี่วิชาตอน
สมมติอะเก่ง ไม่ไม่จริง
แบงค์จะดูไปหมดอะแต่แบงค์จะจริงจังตรงไทยสังคมอังกฤษไง
แบงก์ก็อ่านหนังสือทุกวันนะเก้าวิชา
ขยัน
ไม่ก็ ค่อยๆเราต้อง เพียงวันละเล็กละน้อย
ก็เหมือนพี่เขามาแล้วว่าไปไปดูกัน
ไปเลยไปไปดูกัน ใครมาสอนวันนี้
ตื่นเต้นแบบ
เชิญครับ
พี่พูดเลย
ใครเอ่ย อ๋อพี่เอ็กโคเดี๋ยวครับ <laughs> มามาไงเนี่ยพี่
แท็กซี่มา
แท็กซี่มา
ฝนตกด้วย
ฝนตกด้วยเหรอ ดูไม่เปียกเลยพี่
ไม่อยู่แท็กซี่ไง
อ๋อแท็กซี่ลืมลืม
เตรียมวิชาเคมีมาเพราะว่า ถ้าน้องมินเขาจะเข้าแบบวิศวะอะไรเงี้ยพวก เกษตรศาสตร์เขาก็จะมีต้องใช้เคมีวิชาสามัญด้วย ก็เลย เห็นว่าฟิสิกส์น้องเขาน่าจะ pro อยู่แล้วก็เลยจะติวเคมีให้แบบหาส่วนที่มันเก็บคะแนนง่ายๆไม่ต้องอ่านมากแต่ว่าได้คะแนนชัวร์เงี้ยครับ
ตอนแรกไม่รู้นะครับว่าพี่คนไหนจะมาติวให้รู้แต่ว่าเป็นรุ่นพี่ครับผม พอเห็นพี่เอ็กโคมาติวให้ก็เออตกใจครับตกใจว่า เคมีเหรอ ใช่แต่คือแบงก์ก็ไม่ค่อยได้เคมีอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่ามาเรียนเคมีเพิ่มก็ก็ดีครับ
มีคนบอกว่าแบบพี่เขาหล่อมาก <laughs> แบบว่าแล้วก็แบบว่า ก็เคยเคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยไม่เคยคุยเคยได้ยินมาจากคนอื่นมากกว่าแบบเออพี่โคหล่ออะไรเงี้ยแบบเรียนเรียนหมออะไรเงี้ยใช่ค่ะแล้วตอนพี่ข้อสอบแบบเก้าวิชาอะไรเงี้ย
อือฮึ
เป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะแบบ เยอะสุดก็อังกฤษที่ชอบอังกฤษสุดอังกฤษได้ แปดสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ไทยไทยแปดสิบสังคมได้หกสิบมั้ง
อืม
อืม
เยอะจัง
เลขได้หกสอง แล้วก็ ชีวะชีวะเคมีประมาณเจ็ดสิบฟิสิกส์ก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกมั้งครับประมาณนี้ก็วิชาจริงๆมันไม่มันไม่ยากมากนะแต่มันเน้นแบบความ ชำนาญแล้วก็ทำเร็วอะเพราะมันใช่มัน
มันเยอะใช่ไหมครับ
speed test หมดเลย ส่วนใหญ่มันจะเป็นเนื้อหาตรงๆอะอย่างพวก GAT PAT มันจะเป็นเป็นแบบพลิกแพลงใช่ป่ะแต่ว่าเก้าวิชามันจะออกตรงๆแต่ออกเยอะถ้าเกิดแบบอ่านแล้วจำได้บางทีเราทำได้เร็วมากแต่ถ้าจำไม่ได้อย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลานานเก้าวิชามันจะออกเท่าๆกันทุกบท นั้น
น่ากลัว
ใช่คือถ้าเราจำบทไหนไม่ได้ก็คือแบบเหมือนเทไปเลยอะบทนั้นอะ
อืม
ได้ยินว่าลงกสพทด้วยใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ
มันเป็นไม่แม่อยากให้สอบหมอมันก็เลยลองสอบ
อืมมันคือไอ้รับตรงพิเศษภาษาอังกฤษเลยนะ
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
แล้วคุณแบงค์ไปสอบอะไรมามั้งครับ
อันนี้ครับแคทไทยครับ
แล้วรับตรงอะครับ
ครับตรงนี้รอยยื่นอยู่ครับ
มีแต่ยื่นเหรอ
มันมีโครงการของธรรมศาสตร์อะพี่โครงการของพวกประชาธิปไตยอะไรเงี้ยส่งเสริมประชาธิปไตยครับผม
อืมยื่นเกรดปะ
ใช่เรียกได้ยื่นผลงาน
อ๋อ
ครับผม
แล้วเป็นไงยื่นไปยัง
ยังครับตอนนี้รับสมัครอยู่
อ๋อ
พี่โคเรียนหมอเป็นไงบ้างครับ
ก็ มันก็เหนื่อยดีเหมือนเวลาขึ้นมหาลัยไปปุ๊บมัน ไม่เหมือนเดิมจริงๆแบบเราต้องตั้งใจด้วยตัวเองมากขึ้นอะ เหมือนเราเหมือนเราอ่านเตรียมเตรียม GAT PAT ตลอดเวลาเออนั่นแหละมันเป็นปกติของคณะแพทย์อะเขาเป็นอย่างนั้นกันอะเออคือ เราต้องไปอ่านเองต้องไปฝึกทำโจทย์เอง มันอาจารย์เขาไม่มานั่งแบบ ให้ส่งการบ้านแล้วนั่งตรวจคืนเราเงี้ยเราต้องทำเองเช็คเอง คือใครทำก็ได้อะไม่ไม่ทำก็ไม่ได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยอืมโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลามาติวกันดีกว่าใช่ปะ
ครับ
ได้
เดี๋ยวไปเอากระดาษมาหน่อยแล้วกัน มาดูสัดส่วนของเนื้อหาที่มันออกกันก่อนนะ ก็เลข เลขมันจะ ออกพอๆกันนะแต่ว่าบาง บทก็จะออกเยอะกว่าและออกง่ายด้วยเช่นแบบพวกทฤษฎีจำนวน สถิติความน่าจะเป็น แคลคูลัสอะไรพวกเนี้ยมันเป็นบทที่แบบพี่ว่ามันเก็บได้อยู่ถ้าวิชามันทั้งหมดมันสอบเหมือนกันใช่ปะเก้าสิบนาที ก็คือส่วนใหญ่มันค่อนข้างเป็น speed test เราก็ต้อง คำนวณเวลาดีๆว่าเราจะใช้ยังไงทีนี้พวกวิชาวิทย์ชีวะ ออกทุกอย่างเลย ชีวะมันแปดสิบข้ออ่ะมันไม่เหมือน PAT สองใช่ PAT สองมันกี่ข้อเองยี่สิบข้อเออใช่ปะยี่สิบห้าข้อมันออกมานิดนิดนึงนิดนึงอันนี้แปดสิบข้อเขาจัดเต็มแบบทุกบทเลย เออแล้วก็เจอหมด ส่วนฟิสิกส์ ฟิสิกส์พอกันฟิสิกส์น่าจะ ยี่สิบห้าข้อมั้ง ในเก้าวิชามันจะเป็นตัวแปรเคยเห็นปะส่วนใหญ่มันจะออกเป็นโจทย์ตัวแปร
อ๋อก็จะไม่ต้องคิดเลข
ใช่ไม่ต้องคิดเลขส่วนเคมีที่จะติวกันวันนี้ เคมีมีห้าสิบข้อห้าสิบข้อเนี่ยก็จะออกเท่าๆกันนะไม่ไม่เบี่ยงไปอะไรมากน้อยกว่ากันแต่ว่ามันจะมีบางบทที่มันง่ายกว่า ซึ่งพี่จะมาสอนวันนี้เราจะได้แบบเก็บ เก็บได้แบบไม่เสียเวลามากอะไรพวกเนี้ยพวกที่มันไม่ต้องคิดมากคิดซับซ้อนจะได้ไปเก็บเคมีด้วยกัน
ใช่ครับเราไปเก็บเคมีเคมีด้วยกันนะ
<laughs> มาทวนแบบ basic เคมีคร่าวๆกันก่อนแล้วกัน อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่พี่ทำตอนที่พี่ใกล้ๆสอบช่วงใกล้สอบเข้าวิชาสามัญก็คือพี่เหมือนทำสรุปแบบย่อมากๆเหมือนไว้ดึงความรู้ขึ้นมา ก็คือเคมีเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะแบ่งเป็น part บรรยายกับคำนวณถูกป่ะบรรยายจะมีพวกนี้เป็นอะไรอะตอมสมบัติธาตุพันธะเคมีเคมีอินทรีย์สารชีวโมเลกุล ปิโตรโพลิเมอร์แล้วก็ไฟฟ้าเคมี ซึ่งบรรยายเนี่ยก็คืออะไรจำได้ตอบได้ถูกป่ะ ส่วนส่วนคำนวณมีอะไรปริมาณสาร หนึ่งกับสองของแข็งของเหลวแก๊สอัตราสมดุลแล้วกฎเบสพวกนี้มันก็จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยเพราะว่าแบบบางทีเออต้องมาตัดลงตัดเลขอะไรเงี้ยก็จะลำบากถ้าเกิดใครไม่ชอบคำนวณ ทีนี้มาดูบทแรก ที่จะทำอย่างนี้คืออะไรพี่เห็นอ่ะบทแรกคืออะตอมและตารางธาตุถูกป่ะ เรื่องแรกคืออะไรเรื่องแรกคือแบบจำลอง พี่เขียนแค่แบบหัวข้อเรื่องเห็นป่ะแล้วแบบถ้าเกิดเราแม่นแล้วอ่ะเราต้องนึกขึ้นมาได้ว่าเป็นยังไงเช่นแบบจำลองอะตอมของดอลตันเป็นยังไง
กลมๆไม่ใช่
กลมเออกลมตันถูกป่ะทอมสัน
มีบวกลบข้าง
อืมทอมสันมีอะไร เขาเจออะไรก่อน
เขา
ถืออิเล็กตรอน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ถูกครับ เท่
เป๊ะสุด
ใช้ได้รัตเทอร์ฟอร์ด
แล้วก็ เป็น
อย่า มองอย่ามองไว้
เป็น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 กลมๆมีมีข้างนอกได้
เอออยู่รอบๆใช่ปะเอออย่างเงี้ยโบเป็นอะไร
เป็นชั้น
โบเป็นชั้นที่มันเป็นจัดเรียง เอส พี ดี เอฟ ถูกปะ แล้วก็กลุ่มหมอกกลุ่มหมอกก็คือที่บอกนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่บอกว่ามันไม่แน่นอน มิลลิแกนทำอะไรหยดน้ำมัน
ๆเอ็นน้ำมัน
ในฟิสิกส์ก็เจอถูกไหมมีเรื่องสเปกตรัมถูกป่ะของไฮโดรเจนอะไรเงี้ยก็ต้องไปทวนมาการจัดเรียงอิเล็กตรอน เอส พี ดี เอฟ หรือแบบย่อท่องทำได้เขาออกเขาออกมาแบบง่ายๆเดี๋ยวไปให้ให้ดูกัน มีอะไรอีกเลขออกซิเดชันเห็นป่ะต้องคิดเลขออกซิเดชันบวกลบ อนุภาคมูลฐานมีอะไรบ้างครับ
อ๋อโปรตอน
เออแล้วมีอะไรอีก
อิเล็กตรอน
เออแล้วก็
แล้วก็นิวตรอน
ถูกต้องครับอ่า
อ๋อ
เนี่ยเขาออกง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็มีอะไรไอโซมีอะไรมั่งไอโซโทปโปรตอนเท่าถูกปะ ไอโซโทน
นิวตัน
นิวตรอนเท่าไอโซบาร์
เลขเลข
เลขบนใช่บาร์คือบนถูกปะ ไอโซเมอร์คือ ไอโซเมอร์คือ
ไอ้นั่นน่ะ ที่มัน
อะไรคือไอโซเมอร์
แมสซัมเบอร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อีกอันนึงอะที่มัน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 คือเรื่องอะไรนะ
อะไรเหมือนกัน เรื่องอยู่ในเรื่องเคมีอินทรีย์บ่อยเจอบ่อย
อะไรเหมือนกัน
มันคืออะไร เขาเรียกว่าสูตรโมเลกุลเหมือนกันก็คือไอตัวที่เขียนนะเหมือนกัน
อ่า แต่ว่ารูปไม่ต้องเหมือนกัน
แต่ว่า หน้าตาไม่เหมือนกัน isoelectronic ก็คืออิเล็กตรอนเท่ากัน นิวเคลียร์ก็คือไอที่เป็น ไอยิงอัลฟายิงเบต้าอะไรพวกเนี้ยเออก็เหมือนบวกทำสมการใช่ไหม
อ่า
เนี่ยเวลาทวนเราก็ทวนอย่างไงใช่ปะเราอะถ้าเราอ่านแล้วมีจุดไหนไม่รู้เรื่องเราก็ต้องกลับไปทวน
อ่า
เนี่ยอันนี้คือวิธีการทำซึ่งพี่ทำไว้แบบช่วงประมาณเดือนสุดท้ายอะไรเงี้ย เราก็จะเอามาทวนได้แล้วเพราะเราต้องพร้อมแล้วถูกปะแนวโน้มตารางธาตุ อันนี้แบบพี่จำง่ายมากเลยพี่จำแค่นี้ว่าถ้าขึ้น ขึ้นขวามีอะไรเป็นแนวแนวโน้มอย่างนี้บ้างมี ไอ อี อี เอ อี เอ็น ความเป็นอโลหะ melting point กับ boiling point ของโลหะอย่างนี้ แล้วทางกลับกันมีอะไรสายลงจะมีอะไรมีขนาดอะตอมขนาดอะตอมไอออนความเป็นโลหะแล้วก็ boiling point ของอโลหะอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วเป็นไงก็จะมีเรื่องขนาดอะตอมเช่นอะไรพวกที่เป็นประจุจะจะมีขนาดใหญ่กว่าอะไรอย่างงี้ถูกป่ะประจุลบขนาดใหญ่กว่ามากๆประจุบวกก็จะเล็กกว่ามากๆอย่างงี้ ไอ อี ไอ จำกราฟนี้ได้ไหมคุณคุณไหมเคยเห็นปะ เคยเห็นไหม
ที่มันบอกว่าช่วงที่มันต่างกันจะเป็นช่วงที่แบบเปลี่ยนชั้นใหม่
เพราะอะไร อืม ใช่อันนั้นอันนั้นคือเรื่อง ไอ อี แล้วเรื่องเนี้ยก็คือใน ในคาบเดียวกันอะหมู่หมู่สองจะมากกว่าหมู่สามและหมู่ห้าจะมากกว่าหมู่หก อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ต้องจำนิดหนึ่งถูกปะ
อืม
ปกติแนวโน้มมันคือขึ้นถูกปะแต่ว่ามีสองมากกว่าสามห้ามากกว่าหกใช่อย่างงี้ อี เอ็น อี เอ อะไรอย่างงี้ก็ไปทวน อี เอ็น ไว้ทำอะไร
อี เอ็น ที่ดึงเอ้ยไม่ดึงรับอิเล็กตรอน
เออ อี เอ็น รับอิเล็กตรอนถูกต้อง มีอะไรอีกความอันเนี้ยเราก็ต้องไปทวนบทนี้ค่อนข้างเป็นการความจำ ส่วนมากสารประกอบอะไรคลอไรด์เป็นยังไงออกไซด์เป็นยังไงเงี้ยก็ต้องไปทวนการละลายเงี้ยจริงการละลายสำคัญมากเลยนะถ้าเราจำไอ้สูตรการละลายได้อะมันไปทำอีกหลายบทเลยถูกปะพันธะเคมีเราต้องไปไล่ว่าโอเคเป็นไงบ้างอันนี้ไล่ตามความแข็งแรงเลยเริ่มจากอะไร โลหะ โลหะที่เป็น ทะเลอิเล็กตรอนถูกปะคุณคุณนะ
ใช่ใช่
อ่า ไอออนิกไอออนิกเกิดจากอะไร
โลหะ
กับ
กับโลหะ
ไม่ดี
ไม่ก็โลหะกับโลหะ
โลหะกับอโลหะเป็นไอออนิกถูกปะ โควาเลนต์คืออโลหะ
กับ
ไฮโดรเจน bond ก็คือพวกที่มันมีอะไร
มี ไอเนี่ย F
ไฮโดรเจนไง
ไฮโดรเจนจับกับอะไร
F O N
เออฝน F O N ถูกปะฟลูออรีนออกซิเจนไฮโดรเจนอย่างเงี้ยเกิด H bond dipole ก็คือมีขั้วพวกอะไรที่ E N สูงๆจะมีขั้ว แวนเดอร์วาลก็คือพวกที่มันไม่มีขั้วพวกสารไฮโดรคาร์บอนแล้วเนี่ยถูกไหม ตอนนั้นพี่ก็ก็ต้องนั่งท่องเออใช่รูปร่างเงี้ยเราก็ต้องนั่งแบบว่าโอเคเส้นตรงสามเหลี่ยมแบนราบมุมงออะไรเงี้ยเราก็ต้องไปนั่งทวนอันนี้คือแบบเวลาพี่ขึ้น บี ที เอส เงี้ยพี่ก็นั่งแล้วก็นึกว่าเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรแล้วแบบบางทีก็ต้องนึกว่าตัวอย่างคืออะไรแบบเส้นตรงมีอะไรเป็นตัวอย่างของเส้นตรงบ้าง คาร์บอนไดออกไซด์เป็นอะไร
มันเป็นโอ้จำไม่ได้ไม่ใช่ตรงเพราะมัน
คาร์บอนไดออกไซด์เป็นเส้นตรงใช่เพราะมันพันธะคู่ถูกป่ะ
อ่ะ
แล้วตรงตรงกลางอิเล็กตรอนหมด
ใช่ อ่าใช่
ถูกไหม แต่ถ้าเป็นน้ำ
เป็นหนู
เออน้ำเป็นมุมงอ เอช ทู โอ O O มีไอ
มี ขั้ว
lone pair เหลืออยู่
อ่ะ
ถูกไหมอย่างเงี้ย เราก็ต้องทวน ปริมาณสารสัมพันธ์
อ่า
บทคำนวณไม่มีอะไรมากสรุปจะน้อยมากไม่มีอะไรเลยก็คืออะไรอันนี้คือหลักๆที่เราควรจะได้คืออะไรโมลโมลเท่ากับอะไรกรัมส่วนโมลโมเลกุล เท่ากับจำนวน ส่วน อะไรวะเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
มันคือ
ไอ้จำจำนวนจำนวนอะตอมถูกปะ
ที่ตอนหนึ่งโมล
เออเลขอะโวกาโด เออแล้วก็อะไรลิตรส่วนยี่สิบสองจุดสี่ ซี วี ส่วนพัน C คือความเข้มข้น V คือปริมาตรถูกปะ เออหรือ พี บี ส่วน อาร์ ที ก็เป็นแก๊สถูกไหมหน่วยความเข้มข้นพี่เขียนไว้อย่างนี้พี่ก็นึกว่าเออต้องเทียบอะไรอะไรเป็นตัว ถูกละลายอะไรเป็นตัวทำละลาย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยถูกไหม colligative คือเรื่องที่อะไร รู้ไหม เรื่องที่เวลาเราใส่สารเข้าไปแล้วจุดเดือดมันเปลี่ยนอะ
อ่า
เหมือนพวกใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วทำไมมีจุดเดือดสูงกว่าน้ำปกติเงี้ยเออใช่
สารละลาย
ต่อไปของแข็งของเหลวแก๊สก็ต้องไปทวนว่ากฎของแต่ละคนเป็นยังไงถูกปะหลักๆอ่ะจริงๆแก๊สก็คือ พี บี เอ็น อาร์ ที ถูกไหม
ใช่
ไอฟิสิกส์ก็มีถูกไหมเออเนี่ย มันไปด้วยกัน การแพร่อะไรเงี้ยการแพร่ก็ออกง่ายๆความดันไอแล้วก็อันนี้คืออะไร
ผสม
ผสมก๊าซใช่อย่างเงี้ยอัตรา
อืม
อัตราชอบออกแค่นี้เองเนี่ย รบกวนอัตราเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็มีสมดุลเคมี สมดุลเคมีก็จะมีเรื่องการกวนสมดุลถูกปะใส่เพิ่มอันนี้เข้าไปสมดุลเปลี่ยนไปด้านไหนอะไรเงี้ย แล้วก็มีคำนวณค่า K เอามาบวกลบกันคูณกันอะไรเงี้ย
อ่า
อือฮึ กฎเบสกฎเบสนี่คำนวณล้วนๆหนักๆสูตรเยอะ
จำไม่จำไม่ได้ก็ยากมันเป็นทั้งช่วงแบบที่เป็นเรื่องแบบแบบแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้
ๆใช่ อืมมันจะค่อนข้างหลายตัวอยู่ใช่ไหม
ยาก
ก็อันนี้ไปทวนได้ก็คือเราต้องค่อยๆไปทวนแบบว่าอันนี้เป็นอะไรเป็นอะไรกฎเบสค่อนข้างเป็นเป็นเรื่องเป็นราวมาก ไฟฟ้าเคมีง่ายๆถูกป่ะ อ่ะ redox ก็ยาก redox ต้องมาดูสมการแบบเหนื่อยๆแต่ว่ากัลวานิกเนี่ยที่บอกว่าอะไรเกิดปฏิกิริยาไม่เกิดปฏิกิริยาถูกปะ
อ่า
ที่มันวัดวัดค่า ไอ อี ศูนย์อะ
อ่า
อืม เคมีอินทรีย์ ได้ไหมพอได้ไหม
ต้องจำเอาหมดเลย
อืมจำปฏิกิริยาอะไรอย่างงี้ถูกปะแต่ก็ไม่ยากนะเก้าวิชาออกไม่ยากเลย
ต้องกลับ
เรื่องสุดท้ายคือสารชีวโมเลกุลก็ไปท่องเหมือนกันเขาออกสลับกันไปบางบางปีเป็นไอลิปิดบางปีเป็นโปรตีนบางปีเป็นคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ย get ปะเขาก็จะออกเหมือนคุณสมบัติว่านั้นเป็นยังไงข้อใดถูกข้อใดผิดอะไรอย่างเงี้ยเออเขาออกวนไปวนมาแค่นี้เอง
พี่โคทวนให้เป็นภาพรวมทั้งหมดทุกบทเลยแบบคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ไปไปเจาะแบบข้อสอบทำข้อสอบเป็นข้อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
มาดูข้อแรกเลยกันเลยดีกว่า พี ดี พาราเดียมมั้ง เขาบอกอะไรมีครึ่งชีวิตสิบเจ็ดวันไอ้เป็นเรื่องครึ่งชีวิตง่ายปะง่ายถูกปะ
ใช่ง่ายพี่
ครึ่งชีวิตทำได้ปะ
สุด
เออจัดมาเขาบอกอะไรใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้ จะไล่ยาวทำไมเขาบอกอะไรอ่ะสลายตัวไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่า หมดประสิทธิภาพแคปซูลนี้ออกฤทธิ์ได้นานประมาณเท่าใดกำหนดให้หนึ่งเดือนมีสามสิบวัน วิธีทำเราคือทำยังไง
จริง
ต้องทำไง
จริงมันก็โหไล่ไปเลย
อืมจริงๆไล่พี่ก็ชอบไล่ถูกไหมไล่ยังไง
ๆตอนนี้ได้ครึ่งปะ
เขาบอก อืมหารหารทีละสองถูกปะเขาบอกว่า
ใช่
เอ่อสลายไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าแปลว่ามันมันต้องเหลือมันมันคือการเหลือเท่าไหร่
มันจะชนะ
ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถูกปะแล้วก็ไล่ตั้งแต่ร้อยแล้วก็หารลงไปเรื่อยๆมันจะเป็นเท่าไหร่
มัน
ช่วยกันคิดเลขเลยร้อยกลายเป็นห้าสิบ
ร้อย ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
สิบสองจุดห้า
สิบสองจุดห้า
หกจุดสองห้า
หกจุดสองห้า อะไรต่อ
สามจุด
สามจุด
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า หนึ่งจุดห้าหก สองห้าถูกป่ะไอ้ที่เราหารเนี่ยก็คือที่เราเหลืออยู่สมมติเหมือนถ้าเขาบอกว่าผ่านไปสิบเจ็ดวันอะสมมติจากเต็มร้อยผ่านไปสิบเจ็ดวันคือผ่านครึ่งชีวิตครั้งแรกจากร้อยก็จะเหลือห้าสิบ ต่อไป อ่ะเท่าไหร่แล้วหนึ่งจุดห้าหกสองห้า
ศูนย์จุดเจ็ด
ศูนย์จุดเจ็ด
เจ็ด
แปด
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้าใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ศูนย์จุดสาม
สาม
เก้า ศูนย์
หก
หก สองห้า
สอง
เกือบ น่าจะอีกสองครั้งวะ
ศูนย์จุด
ศูนย์จุด
หนึ่ง
หนึ่ง
เก้า
เก้า
ห้า สาม
สามหนึ่งสองห้า
หนึ่งสอง
แล้วก็เป็นศูนย์จุด
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ เก้า
เจ็ด
ประมาณนี้ขี้เกียจแล้ว มันใกล้แล้วถูกป่ะอีกครั้งหนึ่งอะถึงแล้วถูกป่ะ
ศูนย์จุด
ศูนย์จุดศูนย์
สี่
สี่กว่าๆอ่ะทีนี้มานับว่าได้กี่ครั้ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดครั้งแปลว่าผ่านไป สิบเอ็ดครึ่งชีวิตถูกป่ะ ครึ่งชีวิตละสิบเจ็ดวันคูณเลขสิบเจ็ดคูณสิบเอ็ดได้
อืม
ร้อยแปดเจ็ด ทีนี้ choice เขาเป็นเดือนถูกปะเขาบอกหนึ่งเดือนมีสามสิบวัน ร้อยแปดเจ็ดหารสามสิบได้เท่าไหร่ ก็ได้ประมาณหกกว่าๆถูกปะ choice มีอะไรบ้าง choice มี สิบเจ็ดวันห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วก็ยี่สิบสี่สัปดาห์
ต้องต้องเดือน
ตอบเลย ตอบหกเดือน จริงๆแล้วทำไมมันหกเดือนเนี่ยเราบอกว่าเราหารมาไอ้ครั้งเนี้ยมันเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถูกปะ ก็คือมันน้อยกว่าที่คราวนี้ไปนิดนึงเพราะจริงๆอันเนี้ยร้อยแปดสิบเจ็ดมันก็เกินหกเดือนมาหน่อยถูกปะเออสรุปแล้วประมาณหกเดือนถูกปะ เนี่ย ได้ข้อละสบายทำได้ปะ ได้ใช่ปะ
ได้หารไป
เออหารไปว่างเวลาเราเหลือเยอะแล้วแล้วก็ค่อยๆหารถูกปะ คิดว่าเอาบรรยายหรือคำนวณ
เอาแบบเห็นแล้วตอบได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็พวกบรรยายถูกปะ มันง่ายๆจะมีอะไรบ้าง แบบมันต้องรู้ว่าจังหวัดไหนมันจะ
อย่างเงี้ยมันอยู่ในข้อสอบสี่ เป็นนวัตกรรม ของ ไอเอลอะไรเงี้ย
เออแล้วเออแล้วสอบไปบ้างปะ
ไอเอลแม่งยังไม่สอบเลยแต่แม่งดูแซดไว้ครับ
อ๋อเหรอเออ ข้อนี้เป็นเคมีอินทรีย์ คนชอบกลัวกันแล้วคนชอบทิ้งกันเพราะว่าเจอ PAT สองไปแล้วจุกถูกป่ะ <laughs> อันนี้จะให้ดูว่าในเคมีอินทรีย์ในเก้าวิชามันไม่ยากมันไม่ยากเหมือน PAT สองนี่อ่ะถามว่าอะไรครับ
สารทุกสารในแต่ละข้อ
อือ
ข้อ เป็นไอโซเมอร์กัน ยกเว้นข้อใด
อืมเขาบอกว่าสารทุกสารเป็นไอโซเมอร์กันยกเว้นข้อใดคือเราต้องหาที่ไม่ใช่ไอโซเมอร์ถูกปะพี่มีวิธีเช็คง่ายๆการเช็คไอโซเมอร์ เรื่องเคมีอินทรีย์เนี่ยเขาจะมีเรื่องที่สิ่งที่เรียกว่า ดี บี อี Double Bond Equivalent ประมาณนี้สรุปแล้วคือการนับนับพวกพันธะคู่หรือนับการหายไปของไฮโดรเจน
อ่า
เช่นอันนี้ วงเบนซีนนับได้เท่าไหร่
ได้มันมันมีสามพันทั้งคู่ต้องหายไป
อืม
หกอ่ะ
อืมจริงๆเรานับเป็น ดี บี อี เลยสมมติพันธะคู่หนึ่งอันก็นับเป็น ดี บี หนึ่ง สองสามอันก็เป็นสามแล้วถ้ามีวงเป็นอีกหนึ่ง
มันเป็นอีก
อืมก็เป็นรวมแล้วเป็นสี่ถูกปะ วิธีเช็คง่ายๆของไอโซเมอร์อ่ะก็คือเช็คว่าถ้า ดี บี อี เท่ากันจะเป็นไอโซเมอร์กัน
อ่า
มันเช็คง่ายสุดแบบเราไม่ต้องมานั่งนับ C ก่อนถูกปะนับแค่ ดี บี อี ก่อนอ่ะข้อสองนี้ได้เท่าไหร่ ดี บี อี
ต้องสี่สี่ป่ะ
สี่ถูกปะมันเป็นเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ อ่ะอันนี้เป็นพันธะสาม พันธะสามสองที่ นี่มันคือตรงนี้ พันธะสามมา ดี บี อี เป็นสอง มีสองอันก็เป็นสี่ เนี่ยดังนั้นเช็คคร่าวๆแล้วโอเคสี่ สี่ สี่เป็นไอโซเมอร์กันอ่านี่ข้อสามทีเนี้ย ข้อสามมันไม่มีพันธะคู่ถูกปะ ก็จริงเขาเรียกว่า ดี บี เป็นศูนย์หรือว่าจริงเช็คง่ายๆคือการนับนับคาร์บอน อ่ะมาลองนับคาร์บอนกันบ้างดีกว่า ก็ต้องคาร์บอนเท่ากันถูกปะถ้าเป็นถ้าเป็นไอโซเมอร์กันอ่ะ อันหนึ่งนับเป็นเท่าไหร่หนึ่งหนึ่งหักอ่ะมันจะเป็นหนึ่งคาร์บอน นี่ว่าเป็นเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถูกปะ อันที่สองเท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ดปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันสุดท้าย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออเจ็ดเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นไอโซเมอร์กันเนี่ยแต่หน้าตาจะต่างกัน
เจ็ดเหมือนกัน จุดที่จำได้และจะจำไปใช้น่าจะเป็นแบบเรื่องพวกดูดูไอโซเมอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างเขาเรียกอะไรสำคัญแล้วมันเป็นข้อที่น่าเก็บอะไรเงี้ยแบบเหมือนไม่น่าพลาดอะไรเงี้ยค่ะว่าติวแล้วแบบเข้าใจเข้าใจทุกข้อที่แบบพี่เขาก็สอนเข้าใจพูดค่อยๆพูดค่อยๆแบบไปเรื่อยๆค่ะก็มั่นใจมากขึ้นนะคะมากขึ้นเยอะ
หน้าตาสดใสร่าเริง
ตื่นเลย
ตื่น
แล้วตื่นเลย
โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันเห็นป่าวว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดมันมีข้อที่แบบเราทำได้เลยแบบแบงค์ยังทำได้นะ
ใช่ครับผม
สบายพร้อมไหมกับการไปสอบ
ตอนนี้เบื้องต้นค่อนข้างพร้อมครับ
อืม ดีครับ
ก็พร้อมขึ้นค่ะก็ขอบคุณพี่โคมากนะคะที่มาติวให้วันนี้เราได้อะไรเยอะขึ้นเยอะ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณพี่เอ็กโคมากๆด้วยครับ
ครับผมยินดีครับ ขอให้มีสติกับการ เตรียมกับการเตรียมตัวและการสอบอย่าเพิ่งพักตอนนี้คือแบบ มัน มันเหนื่อยแค่ตรงนี้แล้วมันไปสบายข้างหน้าถูกป่ะขอให้ตั้งใจอ่านหนังสือ แล้วตอนสอบขอให้ทำได้อย่างที่อ่านมาอะไรเจอปุ๊บเอ้ยจำได้นี่เคยอ่านทำได้แน่นอนแล้วด้วยความที่มันเป็น speed test ก็ขอให้มีสติ แล้วก็ทำอย่างที่เราเตรียมมาให้ดีที่สุด ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ก็สำหรับที่เรียนพี่โคในวันนี้นะครับก็ได้วิธีการทำข้อสอบเราต้องดูก่อนว่าข้อสอบเคมีไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อยากๆทั้งหมดจะมีทั้งข้อที่ต้องใช้การคำนวณแล้วก็มีข้อที่ใช้หลักทฤษฎีใช่ไหม คือถ้าเกิดว่าเรา สายอ่านมาเนี่ยเราแม่นทฤษฎีเนี่ยแล้วเราหาข้อที่แบบมองแล้วตอบเลยเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งคำนวณก็ได้เราก็รู้คำตอบแล้วแค่นี้ก็แบบอ่านเข้าใจกาอ่านเข้าใจกามันมีข้ออย่างนี้เยอะเยอะพอสมควรครับที่เรียนมาก็เป็นประโยชน์ในการทำข้อง่ายครับ
พี่โคสอนดีค่ะเข้าใจแล้วก็แบบค่อยๆอธิบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เนื้อหาที่แบบมัน miss ไปบางส่วนแบบเยอะๆส่วนส่วนใหญ่ที่แบบมันหายไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เก็บ ได้เก็บจุดทุกๆจุด ให้มันแบบว่าแน่นขึ้นอะไรเงี้ยค่ะสำหรับตัวมินเองกับเก้าวิชาจากที่เคยคิดว่าจะไม่จะไม่สู้แล้วจะเทก็จะพยายามแบบ เก็บให้ได้แบบมากขึ้นให้แบบให้มันออกอย่างน้อยก็ออกมาแบบดีที่สุดอย่างที่เราแบบสุดความสามารถของเราว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหน ก็จะพยายามตั้งใจต่อไปค่ะ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัว จับมือฉันไว้ ไหนวะ อ่ะร้องดิ
เธออาจแนบหนาวทุกคราวที่เธอคลื่นลม ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่น ของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทาง ให้เรา ก้าวไป
แน่ใจ ใจใจ ฉันแน่ใจ
แน่ใจ โอเคดี